ที่เห็นมี ถุงพลาสติกห่อไว้นั่นคือ เขามี อะไรนะ
ลูก
ออกลูกออกผลแล้ว มดหนูแมลง มาตอมกินเขาไปหมดไปเยอะแล้วก็เลยห่อไว้ เพื่อจะไว้ทดลองกินเองดู สวัสดีครับ เจ็ดสิงหาหกสี่นะครับ เราอยู่กันที่สวนป่าเอมอิม
คล้ายๆกันหรือเปล่า
วันนี้ พามาดู การขุด ต้นไม้ เพื่อหาสมุนไพร ชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีอยู่ในป่าเราเอง ที่กำลังขุดอยู่นี่คือ น้องเปานะครับ นอกจากเป็นเพชฌฆาต ในการตัดฟืน เผาถ่านแล้วตอนนี้ก็กำลังมาตามหาสมุนไพร
คล้ายกัน
ใช่ไหม
ครับ
ไม่น่าจะใช่นะต้นนี้ เออ
งานนี้ครับ
แต่ต้นนี้ใช่แน่นอน นี่ครับ ที่เห็นอยู่นี้คือต้นตึงตัง ถ้าภาษาชาวบ้านก็อาจจะเรียกว่า หมากตึงตังหรือบักกล้วยน้อย หรือบักกล้วยป่า บักกล้วยน้อยหรือบักกล้วยป่านี่เรียกเรียกกับต้นไม้หลายชนิดนะครับต้องดู ให้ดีๆเห็นไหมครับ ต้นนี้ที่ขุดมาแล้ว นี่คือ เมล็ดของเขานะครับ ที่กำลัง ออก ออก เรียกว่าอะไรออกผลในช่วงฤดูนี้เขาจะออก ออกออกลูกออกผลในช่วงฤดูนี้นะครับ ถุงนี้ผมเอามาไว้สำหรับห่อห่อไว้ ไม่งั้นไม่ทันครับ หนูกระลอกกินหมด <laughs> ตอนนี้เรากำลังขุดขึ้นมาเพื่อจะมาดูว่า จะทำการย้ายปลูกได้หรือไม่นะครับ นี่ครับ รากเหง้าของเขาเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนการเอาไปทำเป็นสมุนไพรหรือยา ผมเองก็ยังไม่รู้ว่า ใช้ส่วนไหนนะครับแต่วันนี้รู้แต่ว่า ใช้ต้นของเขาแล้ว เป็นต้นตึงตังแล้ว อันนี้เป็นต้นเล็กอยู่ยังไม่ออกดอกออกผลนะครับ เดี๋ยวไปขยายพันธุ์ไว้ก่อน เดี๋ยว สรรพคุณของเขาใช้ทำอะไรบ้าง ผมจะ หาข้อมูลมารวบรวมเก็บไว้ให้ ตอนนี้จะรวบรวมสายพันธุ์เขาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า เป็นต้นไม้ที่หายาก ส่วนใหญ่มีในป่าเต็งรัง อันนี้ อาจารย์คุณพ่อ แนะนำมาให้ เก็บสายพันธุ์เพื่อพัฒนารวบรวมไว้อย่าให้สูญพันธุ์นะครับ ในป่าเราก็ มีปริมาณ เยอะพอสมควรอยู่ ในส่วนนี้ก็ มีมีเมล็ดที่ ที่สุกแล้วเราเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้จะไปลองเพาะดูก็มีนะครับ สรรพคุณทางยาเท่าที่ผมรู้คร่าวๆน่าจะ
คนไหน อะไรอ่ะ
ใช่ไหม คร่าวๆก็น่าจะใช้บำรุงกำลัง แต่ยังไม่เคยทดลองใช้ และยังไม่รู้ว่าเอาส่วนไหนไปใช้นะครับ วันหน้ารู้หรือได้ลองใช้ได้ผลยังไงจะ เก็บเอาข้อมูลมาฝาก เพื่อนๆอีก อันนี้คือคือเป็นของที่หายากชนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ส่วนใหญ่เขาจะเกิดอยู่ตามโคนต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ ต้นที่เห็นนี่ก็คือต้น อะไรนะ ต้นจิก จิกหรือลัง ลังบ่
ที่หลังเนี่ย
ต้นหัง ต้นจิกต้นหังนี่แหละ
เป็นล่างนะ
อืม บ้านเฮาเอิ้นต้นจิกต้นหังนี่แหละ นี่นะครับสังเกตดู ลูกเขา ใบเขาจะเป็น นุ่มๆเหมือนกำมะหยี่เนี่ยจับดูจะนุ่มเลยเหมือนกำมะหยี่ จะมีบางบางต้นที่คล้ายๆกันแต่มันไม่ใช่ ต้อง ต้องหัดสังเกตกว่าผมจะรู้ว่า เป็นอย่างนี้ต้องถามครูบาอาจารย์หลายรอบ ส่งตัวอย่างดูกันไปดูกันมาจนแน่ใจว่าอันนี้ใช่แล้วนะครับ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามเดี๋ยวเก็บข้อมูลไว้ ข้อมูลไว้ ศึกษาเรียนรู้ด้วยกันต่อไปนะครับหรือใครมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับ ต้นตึงตังหรือหมากกล้วยน้อย ก็ พูดคุย แนะนำให้ความรู้กันเข้ามานะครับ ขอบคุณมากครับ